มีข่าวสารของโรดริโก โกเอสมาอัปเดตให้ฟังนะครับมีรายงานจากมาก้าครับสื่อสายมาดริดครับเผยว่าโรดริโกตัดสินใจแล้วครับอยู่เรอัลมาดริดต่อไปโอ้โหหลังจากที่คุยกับชาบีอลอนโซอะไรต่างๆน่าจะลงตัวแล้วครับ จากด้านของมาก้านะครับสื่อเจ้าดังของสเปนนะครับรายงานบอกว่าโรดริโก โกเอสครับตัวรุกของเรอัลมาดริดตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปในซีซั่นหน้า แข้งทีมชาติบราซิลครับตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหลังมองว่ามีความสัมพันธ์น้อยกว่าวินิซิอุส จูเนียร์ คิเลียน บัปเป้แล้วก็จูดเบลลิงแฮมก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่าทางเรอัลมาดริดเองก็พร้อมปล่อยตัวโรดริโกจากทีมเหมือนกันหากได้ราคาในระดับ80ล้านปอนด์นะครับ คาร์โล อันเชล็อตติอดีตเจ้านายเคยออกมาปฏิเสธรายงานที่ว่าโรดริโกตัดสินใจจะย้ายออกจากสโมสรช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ก่อนจะแยกทางกับสโมสรไปคุมทีมชาติบราซิลนะสำหรับคาร์โล อันเชล็อตติ ส่วนทางด้านของชาบีอลอนโซครับที่เข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ก็ถูกถามเรื่องนี้เช่นเดียวกันซึ่งทางอลอนโซก็บอกว่า โรดริโกเป็นนักเตะของเรอัลมาดริดเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและเราต้องการเขา จากรายงานล่าสุดของมาก้าบอกว่าโรดริโกแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนแล้วว่าต้องการอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปและเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทีมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกนะครับว่าโรดริโก้เนี่ยตั้งแต่ย้ายมาจากซานโตสครับมาอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อปี 2019 โรดริโก้ลงเล่นให้ทีมไปแล้ว 267 เกมนะครับทำ 68 ประตูกับ 5 แอสซิสต์นะครับคว้าแชมป์ลาลิกาสเปน 3 สมัยโกปาเดเร 1 สมัยซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญา 3 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2 สมัยยูฟ่าซูเปอร์คัพ 2 สมัย บวกกับฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพแล้วก็ฟีฟ่าอินเตอร์คอนติเนนทัลคัพอีกอย่างละ 1 สมัยนะครับ ก็ถือว่าเจตประสงค์เจตจำนงชัดเจน ว่าจะอยู่ที่เรอัลมาดริดต่อไปใจจริงอ่ะนักเตะมันไม่ได้ต้องการจะย้ายไปไหนครับ แค่อยากจะรู้อยากจะเข้าใจ สถานะที่มันชัดเจนของตัวเขาในทีมเรอัลมาดริดนะครับว่า เขาเหมาะกับแบบไหนแล้วก็อยากจะคุยโปรเจกต์ ความในใจอะไรต่างๆกับกุนซือคนใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนถ่ายจากอลอนโซจากอันเชล็อตติมาเป็นอลอนโซสุดท้ายก็ได้คุยนะก็ไปในทิศทางบวกครับสำหรับทางชาบีอลอนโซกับทางโรดริโก้ ก็เคลียร์ใจกันเรียบร้อยอะไรต่างๆว่าเขาอยู่ในแผนเขาอยู่ในโปรเจกต์ที่มันสำคัญสุดท้ายก็ต้องอยู่ต่อนะครับเพราะว่าเขาอยู่กับทีมที่ดีที่สุดแล้วอะ จะต้องย้ายไปไหนอีกนะครับ <laughs> บอกเลยนะครับจะย้ายไปไหนอีกครับของดีอยู่แล้วนะสำหรับโรดริโก้ถ้าย้ายก็ราคาสูงแน่นอนครับ ไม่ต่ำกว่า80ล้านอัพ ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ต่ำกว่า80ล้านอัพนะครับ ดูข่าวสารของโรดริโก้กันเสร็จเรียบร้อยนะครับไปดูข่าวสารกันต่อเลยของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลล่าสุดทางโรมาโน่บอกว่ามาดริดเนี่ย ใส่ค่าฉีกสัญญาเทรนต์อาร์โน840 ล้านปอนด์นะครับถ้าใครสนใจ ล่าสุดครับฟาบริซิโอโรมาโน่นักข่าวคนดังบอกว่าเรอัลมาดริดครับใส่ค่าฉีกสัญญาของเทรนต์อาร์โนครับแบ็คขวาตัวใหม่ ไว้สูงถึง840 ล้านปอนด์ แข้งทีมชาติอังกฤษอย่างเทรนต์อาร์โนย้ายมาร่วมทีมราชันชุดขาวก่อนกำหนดหลังทางมาดริดเองยอมจ่ายเงินชดเชยให้ลิเวอร์พูล10 ล้านยูโรนะครับราวๆ 8.4 ล้านปอนด์ให้ปล่อยตัวก่อนหมดสัญญาสิ้นเดือนนี้30 มิถุนายนหลังจากเคยเสนอให้เพียงแค่1ล้านยูโรก็ประมาณ 840,000 ปอนด์แต่โดนปฏิเสธนะครับ โรมาโน่เนี่ยก็บอกว่าเรอัลมาดริดครับใส่ค่าฉีกสัญญาของเทรนต์อาร์โนเอาไว้สูงถึง840 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีใครยอมจ่ายเงินมากขนาดนี้เพื่อดึงตัวไปร่วมทีมเนี่ยก็อยู่กับมาดริดยาวๆครับ คาดกันว่าเทรนต์อาร์โนจะได้เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาในระบบการเล่นของชาบี อลอนโซ่กุนซือคนใหม่ โดยสโมสรหวังกลับมาประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้ง ในฤดูกาลหน้าหลังจากล้มเหลวจบด้วยมือเปล่าในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ รอดูนะว่าไปอยู่ที่เรอัลมาดริด จะพังงาดผลงานสุดตระการตาขนาดไหนครับสำหรับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ840 ล้านปอนด์ ไม่มีใครฉีกหรอกครับก็อยู่มาดริดยาวๆไปก่อนนะครับก็อยู่มาดริดยาวๆไปก่อนนะครับ กำลังเพิ่งย้ายไปก็ไปโชว์ผลงานไปโชว์ฟอร์มให้เข้าตานะฮะ ลองดูนะในแผนของอลอนโซ แล้วก็ระบบทีมนะครับน่าจะลงตัวสำหรับเทรนต์ก็ไม่ได้มีข้อกังขาอะไรอยู่แล้วนะครับ สื่อเผยว่าสเปอร์มั่นใจจะคว้าตัวลีรอยซาเน่มาร่วมทีมได้สำเร็จที่พรีเมียร์ลีกนะ รายงานจากฟุตเมอร์คาโต้ครับบอกว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะได้ตัวลีรอยซาเน่ตัวรุกของไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีม แข้งทีมชาติเยอรมนีอย่างลีรอยซาเน่กำลังจะหมดสัญญากับเสือใต้ไบเยิร์นวันที่30มิถุนายนนี้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะมีการต่อสัญญาใหม่แต่หลังจากซาเน่เปลี่ยนเอเย่นมาเป็นปินี่ซาวี ได้มีการเรียกร้องค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นทำให้ทุกอย่างเนี่ยจบลงแบบยังไม่ happy ending นะครับ อาร์นอลเชลซีแล้วก็สเปอร์เป็น3ทีมจากพรีเมียร์ลีกครับต่างสนใจอยากจะได้ตัวลีรอยซาเน่นะครับแล้วก็มีทีมจากซาอุดิอาระเบียรวมถึงตุรกีครับก็ถูกมองว่าอยากดึงตัวซาเน่ไปร่วมงานเหมือนกันแต่ดูท่าทีของซาเน่เองเนี่ย ต้องการอยากเล่นในยุโรปต่อไปอย่างเช่นอยากเล่นในอังกฤษมากกว่าหลังเคยเล่นให้กับแมนซิตี้มาแล้วนะครับ แล้วรายงานจากฟุตเมอร์คาโต้ก็บอกว่าสเปอร์เนี่ยแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวซาเน่มาร่วมทีมได้หลังจากสโมสรประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ยูโรปาลีกและได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ช่วงปี 2016 ถึง 2020 ที่ซาเน่มาอยู่กับแมนซิตี้เนี่ย เขาช่วยแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยนะครับเอฟเอคัพ1สมัย ลีกคัพ3สมัยลงสนามให้ทีมรวมกว่า135เกมทำ39ประตูกับ44แอสซิสต์ด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆสถานการณ์ของลีรอยซาเน่เดี๋ยวรู้กันใกล้ๆนี่แหละครับ ลิเวอร์พูลครับเล็งลูเกบาครับของไลป์ซิกหากเสียอิบราฮิมาโกนาเต้ในอนาคต ดูกันหน่อยครับรายงานข่าวจากฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานบอกว่าลิเวอร์พูลมองกาสเตโลลูเกบากองหลังของเอเบไลป์ซิกเสริมแนวรับหากเสียอิบราฮิมาโกนาเต้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยจัดการต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วก็เวอร์จิลฟานไดค์สำเร็จแต่ทีมก็เสียเทรนต์อาร์โนที่ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับมาดริด นอกจากนี้พวกเขายังเสี่ยงที่จะเสียโกนาเต้อีกคนเนื่องจากโกนาเต้เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับโดยมีรายงานบอกว่ามาดริดแสดงความสนใจและหากการต่อสัญญาติดขัดไปเนี่ยโอ้โหก็มีสิทธิ์ที่ลิเวอร์พูลจะเลือกขายออกไปดีกว่าจะเสียฟรีซัมเมอร์หน้า รายงานก็บอกนะครับจากอินไซเดอร์ก็บอกว่าทางลิเวอร์พูลวางลูเกบากองหลังของไลป์ซิกอยู่ในข่ายที่จะดึงมาร่วมทีมหากสุดท้ายโกนาเต้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไป ลูเกบาถือว่าเป็นเซนเตอร์ที่มีความเร็วสูงโดยมีการบันทึกสถิติว่าเขาสปีดความเร็วสูงสุดที่ 35.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ครับในขณะที่โกนาเต้ถูกบันทึกไว้ที่ประมาณ 34.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วกว่ากันกว่ากิโลหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับปัญหาของลูเกบาคือลูกกลางอากาศซึ่งถือว่ามีความสำคัญในการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเขาชนะลูกดวลกลางอากาศเพียงแค่ 26 ครั้งในบุนเดสลีกาขณะที่โกนาเต้ชนะกว่า 76 ครั้งในพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือเอาง่ายๆก็โกนาเต้เล่นดีกว่าในเรื่องของลูกกลางอากาศนะครับแล้วก็ความสูงได้เปรียบกว่าลูเกบาเยอะเลยนะ รอดูแล้วกันนะครับว่าอันนี้มองเป็นทางเลือกถ้าหากว่าโกนาเต้ไม่ต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลแล้วลิเวอร์พูลจำใจต้องขายออกเนี่ย ก็ มองเป็นทางเลือกอีกคนหนึ่งนะครับ